สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเสนอข่าว ใครไม่ให้กู้ เราให้ ธนาคารไทยเครดิต กู้ยืมเงินง่าย 5,000 บาทถึง 200,000 บาท ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วยนะครับผม เอาละครับ เรามาเข้าเนื้อหาข่าวกันดีกว่า อีกหนึ่งโอกาสดี ช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาด ใครที่คิดจะไปกู้ยืมเงินนอกระบบ หยุดคิดได้เลย เพราะตอนนี้ทางธนาคารไทยเครดิต ได้มีสินเชื่อเงินให้กู้ยืม เงินง่ายๆที่ 5,000 บาทถึง 200,000 บาท โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นหนี้นอกระบบ ให้ปวดหัวกับดอกเบี้ยที่แสนแพง สินเชื่อเพื่อคนค้าขายจากธนาคารไทยเครดิต เป็นสินเชื่อเพื่อพ่อค้าแม่ค้าที่ธนาคารไทยเครดิต ให้กู้ยืมเงินก่อนได้ แบบไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ และไม่ต้องมีคนค้ำประกันให้กับพ่อค้าแม่ค้าสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องเป็นหนี้นอกระบบ วงเงินกู้ยืม ยืมเงินที่ 200,000 บาท และระยะเวลา สินเชื่อค้าขายจากธนาคารไทยเครดิต ในปี 63 นั้น มีให้กับพ่อค้าและแม่ค้า ได้กู้ยืมเงินได้ ภายใต้สินเชื่อนาโนและไมโครเครดิต เพื่อธุรกิจรายย่อย วงเงินที่มีให้กู้ยืม สามารถกู้ยืมเงินได้สูงสุดที่ 200,000 บาท โดยที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกันแต่อย่างใด เป็นสินเชื่อหมุนเวียนที่ไม่ได้กำหนดเวลา ครบกำหนด แต่ก็จะมีการทบทวนว่าจะต่ออายุของสินเชื่อหรือไม่ในทุกปี และคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก สินเชื่อเพื่อคนค้าขายจากทางธนาคารไทยเครดิตนั้น ที่มีชื่อว่าสินเชื่อนาโนและไมโครเครดิต เพื่อธุรกิจรายย่อยให้กู้ได้สำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าบุคคลธรรมดา ต้องการกู้ยืมเงิน เพื่อใช้ในการประกอบธุรกิจ คุณสมบัติของผู้ที่สามารถกู้ยืมเงินได้คือ มีอายุ 21-60 ปี มีสัญชาติไทย มีประสบการณ์ การประกอบอาชีพไม่ต่ำกว่า 1 ปี มีสถานประกอบการธุรกิจที่ชัดเจน และสามารถตรวจสอบได้ ตั้งอยู่ในตลาดระยะรัศมีไม่เกิน 15 กิโลเมตร จากสาขาของธนาคาร การสมัครสินเชื่อกู้ยืมเงินจากทางธนาคารไทยเครดิตมีดังนี้ สำเนาบัตรประชาชนผู้กู้ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนคู่สมรส สำเนาสมุดบัญชีหน้าแรก สำเนาสัญญาเช่า วงเล็บถ้ามี สำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล วงเล็บถ้ามี เอกสารแสดงสถานภาพสมรส ถ้ามี สำหรับใครที่ต้องการสินเชื่อจากทางธนาคารไทยเครดิต สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารไทยเครดิตทุกสาขา สำหรับข่าวก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ